It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนั่งทำงานฮะก่อนจะไปดู MiTH Academy ซ้อม ผมเพิ่งจะมีเวลามาดู MiTH Academy ซ้อมแบบเต็มๆก็วันนี้เลยนะครับ เพราะว่า ยุ่งอยู่กับชุดใหญ่ครับ แล้วก็ยุ่งกับงานด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยว MiTH Academy ก็จะซ้อมประมาณทุ่มหนึ่งครับ ใช่ใช่ผมก็เลยมานั่งทำงานรอในแคมป์ของ MiTH Academy นี่แหละ แล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปดูน้องซ้อมนะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยผมจะฝากโค้ชช้างซะเป็นหลักนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ลงมาดูด้วยตัวเองแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับ ก็แค่เฉียวๆมา วันนี้จะลองลงไปดูแบบเต็มๆ เพราะว่าเดือนหน้า เอ่อ เดือนหน้า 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 จะมีแข่งนะครับ ของทีม Academy นะ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ เป็นแบบหมายถึง สิบหก ทีมมาเป็นทีม Academy หมดเลยนะครับ ก็เลยต้องติวกันหนักหน่วงหน่อยช่วงนี้ สวัสดีครับ เปิดตัววันไหนไม่ทราบเหมือนกันนะครับ <coughs> วันนี้ก็มีมาพูดคุยนิดหน่อยเรื่องของ เอ่อ ทีม MiTH PUBG นิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนก็สงสัยนะครับ อย่าเพิ่ง คือผมแค่อยากจะพูดว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งตีโพยตีพายกันไปนะครับ ว่าผู้เล่นใหม่จะมาแทนใคร เอ่อ ผู้เล่นใหม่จะผมจะ drop ใคร หรือโค้ชคนใหม่จะ drop ใครอะไรเงี้ย คือมันยังไม่ได้มีการตัดสินอะไรนะครับ ว่าใครจะเป็นตัวสำรองหรือใครจะเป็นตัวจริงครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการเสริมทัพครั้งนี้ผมว่ามันจะเป็นผลดีต่อ MiTH PUBG นะครับ ประมาณนั้น หลายคนเป็นห่วงครับว่าคนที่คุณชื่นชอบหรือว่าผู้เล่นจะโดน drop อะไรอย่างเงี้ย ผมว่ามันเป็นเรื่องของสัจธรรมของการเป็นนักกีฬาอาชีพนะครับ ซึ่งผมว่านักกีฬาของเราตอนนี้นะครับ ก็ผมว่ารู้อยู่แล้วแล้วก็รับกับเรื่องนี้ได้นะครับ เพราะทุกคนก็อยากเป็นตัวจริงที่ไร้ข้อครหานะครับ ผู้เล่นใหม่เป็นทีมในเป็นสังกัดในโปรลีกหรือเปล่าก็รอติดตามดีกว่าครับ ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเตรียมตัวดูที่เพจ MiTH ดีกว่านะครับ ใช่ผมผม <coughs> ใช่เสียงผมแหบช่วงนี้ ใช้เสียงเยอะครับ ก็มีไปภาค เอ โอ ซี เดี๋ยวต้องภาค pubg Mobile อีก แล้วเดี๋ยวก็ต้องมี Valorant อีก แล้วก็มี Valorant ของ เอ พี เอส อีก แล้วเดี๋ยวมี Academy อีก มี พี จี ซี อีก อ่า มี Leo อีกนะครับ <coughs> พี จี ซี ก็ต้องเชียร์ทีมไทยสิครับ เชียร์แท็กออลาวกับทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะ เฮ้ย จูริโอ แม่ เดี๋ยวพี่ไปรับนะ อยู่ที่แคมป์ปะเนี่ย เออไม่ต้องใจหายหรอกครับ มันยังไม่เกิดขึ้นเลยนะครับ คิดถึงนะครับ คิดถึงเหมือนกันโฟก เสียดายนะไม่ได้ไป พี จี ซี แต่ไม่เป็นไรครับ ปีหน้าปีหน้าโฟกตั้งเป้าหมายใหม่ฮะ ไม่ต้อง โอ้โห ไม่ต้องเสียใจ ผมเชื่อว่าอย่างนี้ เราทำเต็มที่แล้วไว้โฟก มาได้แค่นี้ก็ไกลมากแล้วครับ ผมว่าเดี๋ยวไปมันจะเร็วไปมันจะเหลิงนะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปดีกว่า ส่วนหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของ MiTH PUBG นะครับ ไม่ต้องใจหายครับ เพราะทุกคนก็ยังคงอยู่ เราไม่ได้เอาใครออกนะครับ เรามีแต่เสริม แล้วก็อาจจะมีบางคนที่อาจจะต้องตกไปเป็นผู้เล่นสำรองนะครับ คือผมมองว่ามันเป็นเป็นเรื่องของกฎธรรมชาตินะของการแข่งขัน ถ้าเกิดเราจะทำทีมให้ประสบความสำเร็จเนี่ย เราก็ต้องมี ผมใช้คำว่ามีทรัพยากรที่เพียบพร้อมด้วย บางที ทรัพยากรดีแผนไม่ดีก็เลยไม่ได้ บางทีแผนดีทรัพยากรไม่ดี แม่งก็ ไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ใช่ครับ ตอนนี้หลายทีมหา Academy ครับ ผมอยากให้ความสำคัญกับ Academy หน่อย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคต เป็นเป็นผลผลิตทั้งเรื่องของนักกีฬาด้วยนะครับผม ซึ่งตอนนี้มันมันก็มี Academy เล่นอยู่ในหลาย ๆ การแข่งขันนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยทีมงานแล้วก็ตัวผมเองพยายามจะให้มีแต่ Academy เลยทั้ง สิบหก ทีม ซึ่งตอนนี้เราก็ให้กับ สังกัดใหญ่ ๆ ก่อนตอนนี้นะครับ ก็เป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ รอติดตามเพจ เอ พี เอส Thailand แล้วกันครับ เงินรางวัลก็ไม่น้อยเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงแบบกิมมิคต่างๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูครับ เราจะได้เห็นโฉมหน้าของ Academy เปิด Discord เปิดเอ่อ Player Cam มาแข่งขันกัน จะได้รู้จักหน้าค่าตากันนะครับ ผมผมเข้าใจนะครับว่าแฟนคลับ MiTH เนี่ยก็จะมีเรื่องของการเป็นแบบชื่นชอบผู้เล่นนะครับ ซึ่ง ผมเข้าใจดีครับว่าถ้าผู้เล่นคนนี้จะต้องตกไปเป็นตัวสำรองหรือไม่ได้เล่นเนี่ย อาจจะใจหายบ้างนะครับ แต่ว่าผมว่าค่อยๆดูค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ใครจะมาเป็น ตัวจริงหรือตัวสำรองนะครับ ผมมองว่าเรามองที่ผลงานโดยรวมเป็นหลัก ซึ่งมันก็อาจจะไม่ดีก็ได้ใครจะไปรู้ครับ บางทีเราซื้อผู้เล่นใหม่มา มันไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะ บางทีเราอาจจะตัดสินใจพลาดก็ได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมองไปเรื่องของเราต้องกล้าได้กล้าเสีย เราก็ต้องกล้าเสี่ยงอะครับ เหมือนตอนเราซื้อ Jacob อะครับ ตอนที่เราซื้อ Jacob ทุกคนก็สงสัยว่าไปเอาน้องคนนี้มาทำไม จะทำได้ไหม สุดท้ายผลงานมันก็พิสูจน์ออกมานะครับ ซึ่งคนใหม่ผมว่ามันก็จะเข้าเคสเดียวกับ Jacob นะครับว่าเฮ้ยจะทำได้ไหมบางทีได้มามันอาจจะแย่ลงกว่าเก่าก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะดีกว่าเก่านะ ผู้เล่นใหม่ประกาศเร็วๆนี้ครับ ฝากติดตามหน้าเพจ MiTH แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ไว้ก่อนแล้วกัน เอ่อ MiTH ชุดใหญ่ใครผลงานดีสุดในสายตาพี่ Voo เหรอครับ ก็ ผมว่ามันแบ่งเป็นทัวร์นาเมนต์นะ มันแชร์ๆกันไปนะครับ อย่าง เอ่อ พี ที โอ เนี่ย หรือ PUBG Thailand Series ก่อนสิเนาะ PUBG Thailand Series เนี่ยผมว่า Jacob น่าจะเล่นได้ดีที่สุดในสายตาผมไม่ได้ว่าจาก stat นะครับ แต่ถ้าเป็น พี ที โอ เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นกรีนกับ B นะครับ ไม่ใช่ Jacob กับเป็ดเล่นไม่ดีนะ ก็เล่นดีนะครับ เป็ดก็เล่นดีครับ เพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงให้เลือกนะครับ ส่วนมาส่วน APAC เนี่ย APAC เนี่ยผมว่าก็ ปลื้มจะ drop ลงมาหน่อย เพราะว่าเขาไม่มีประสบการณ์ในการแข่งขันระดับนี้ นี่คือครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับ ผมเข้าใจไงก็เลยประเมินว่าโอเค ปลื้มอาจจะ drop ลงมานิดนึง แต่ผมเชื่อว่าถ้าปลื้มได้กลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งปลื้มจะเก่งขึ้น นะครับ ใครโดดเด่นไหมกรีนก็โดดเด่นครับ บีก็โดดเด่น นะครับ เป็ดก็ถามว่าการเล่นของเขาดีไหมแย่ไหม ผมว่ากลางๆนะ แล้วก็ยังสามารถพาทีมเข้าสู่พื้นที่ได้ครับ ผมว่ามันเฉลี่ยกันอะมันไม่ได้มีใครโดดเด่นสักคนเดียว ไม่มีใครเล่นแย่อะไรอย่างเงี้ยมันช่วยๆกันครับ เพราะว่าวันหนึ่งคนหนึ่งหายคนหนึ่งก็ต้องแทนได้ คนหนึ่งเล่นไม่ดี อีกคนก็ต้องเล่นให้ดีเป็นเท่าหรือสองเท่า เพราะว่าคนที่เล่นไม่ดีถ้าเกิดเขาอยู่ในโฟกัสหน้าที่ตัวเองอ่ะผมเชื่อว่าทีมก็ยังไปได้ แต่ถ้าคนที่เล่นไม่ดีแล้วโฟกัสแต่เรื่องคิวโฟกัสแต่เรื่องเอ้ยเราต้องเด่นในเรื่องซีนถ่ายทอดสด หรือว่าเฮ้ยเราต้องฆ่าเยอะๆนะต้องเท่นะ อันนี้ก็จะแย่เหมือนกันนะ เปลี่ยนกฎมาเป็นกฎซูเปอร์ไม่มีผลนะครับ ผมเชื่อว่าวิธีการเล่นมันยังคงเล่นได้อยู่นะครับ เพราะว่าอย่างล่าสุดเนี่ยเราเล่นกันเนี่ยเราก็มีการประเมินอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับว่าเฮ้ยการเล่นมันอาจจะมีแค่ปรับนิดเดียวแต่ผมเชื่อว่าไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะครับ Duckmanz ยังคนเป็นคนเลือก line move และเลือกพื้นที่เฉียบอยู่ไหมก็ดีที่สุดในทีมตอนนี้ครับ แต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ของเขานะ คนเราเนี่ยเวลาทำงานเป็นทีมก็จะมี specialist ในแต่ละด้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็ดยังคงหาพื้นที่ได้ดีอยู่ นั่นก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับ top แปด PCS ห้าพอใจผลงานแค่ไหนก็พอใจมากนะครับ พอใจมากนะ คือตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมรู้สึกว่าเรา ไประดับ พี จี ซี ยากนะครับสำหรับผมนะ ส่วนตัวนะ แต่ไม่ใช่ว่าถอดใจนะครับ ก็สู้ทุกเกม แล้วนักกีฬาก็สู้ทุกเกมเหมือนกัน เดี๋ยวรอดู Behind the MiTH รอดู Documentary แล้วกันนะครับ เราจะเห็นบรรยากาศว่าเราเต็มที่กันแค่ไหน เพียงแต่ว่าเราทำงานอยู่ด้านบนนะเราก็ต้องประเมินนะครับ แล้วก็บริหารเรื่องของความเป็นไปได้นะครับ เพื่อที่จะจัดสรรหรือแก้ไขมันได้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันตัวผมเองผมว่ามันยังเร็วไปนิดนึง เรายังขาดอะไรบางอย่าง ขาดบางเรื่องอยู่แต่ผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน ในการจะสู้กับระดับนี้นะครับ ถามว่าทำไมเราเติมเติมไม่ทัน เติมไม่ทันนะ คือกว่าจะเล่นในพื้นฐานกว่าจะเล่นถูกหลักเนี่ยเราใช้เวลาเกือบ ห้าหก เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นการจะเติมให้มันสมบูรณ์แบบเนี่ยผมว่าระยะเวลาปีหนึ่งเนี่ยมันยัง มันยังเร็วไปด้วยซ้ำแต่ปีหน้าก็ต้องรอดูกันนะครับ อาจารย์วิทยาอยู่ตลอดนะครับ คือผมทำงานข้ามปีแล้วครับตอนนี้ ผมวางแผนแล้วก็ดูคิวงานปีหน้ากันแล้วนะครับ ไม่ได้ทำงานในปีนี้แล้วหมายถึงปีนี้ก็ยังทำอยู่ครับ แต่ว่าเราวางแผนปีหน้าแล้วครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ปลาก็ยังอยู่ใน บุคลากรที่สำคัญนะครับต่อทีมเรานะครับ คิดใครจะ drop สำรองไหมยังไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ตอนนี้รอได้ซ้อมกันเต็มๆก่อนอีกทีหนึ่งครับ ช้างน้องวอร์มอยู่ใช่ไหมครับ
ครับผม
เริ่มซ้อมทุ่มหนึ่ง
ได้ครับ
อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไป
ได้ครับผม
ครับ เอาที่อุดหูไหมยังที่อุดหู
นะ
ที่อุดหู
ที่อุดหู
ครับ กูด่าแรงครับผม
อ๋อเดี๋ยวผมยืนออกนอกได้ครับ
ครับผม เริ่มซ้อมชุดใหญ่ตอนไหนล่ะครับ อืมจริงๆมันก็คงต้องเริ่มซ้อม เราซ้อมอยู่เรื่อยๆนะครับ อย่าเรียกว่าเริ่มเลย เอ่อ ตอนนี้มันรอมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างครับ อาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนเรื่องแคมป์ด้วยนะครับ ให้มันเหมาะสมมากกว่านี้ เอ่อ รออัปเดตทางเพจ MiTH แล้วกันนะครับ อาจจะยังไม่ได้แบบ เปิดตัวเร็วนี้ครับ ภายในสัปดาห์นี้แล้วกันนะ ตามเพจ MiTH ไว้นะครับ คนใหม่คือมาอยู่ที่แคมป์เลยไหม นโยบายของเราคือถ้าเราเก็บตัวต้องอยู่ที่แคมป์ทุกคนอยู่แล้วครับ เราไม่อนุญาตให้ใครอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ถ้าช่วงที่พักหรือช่วงที่หยุดเนี่ยก็กลับบ้านได้ครับ ตอนนี้ทางทีมกำลังดูเรื่องของ มีหลายคนติดต่อเข้ามานะครับ เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาไหม เรื่องของการแบบออกกำลังกายหรือการแบบคลายเส้นเนี่ย ตอนนี้ปีหน้าผมมองเรื่องนี้อยู่ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่า มีการพูดคุยกับน้องอยู่คนหนึ่งทางเพจนะครับ ก็อยากจะเอาเข้ามาช่วยเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้กำลังกำลังดูเรื่องของเอ่อตัวนักกีฬาของเราเองด้วยเรื่องการหลับนอน เรื่องการตื่นนอนเนี่ยมันเหมาะสมกับการจะไปออกกำลังกายหรือเปล่า แต่จริงๆมันควรมีนะ มันควรมีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก็ผมคงต้องหารือกับน้องๆในทีมก่อนว่า ถ้าเรามีตรงนี้เข้ามาดูแลเนี่ย เราพร้อมที่จะตื่น พร้อมที่จะหลับนอนให้เป็นระเบียบมากกว่านี้ไหมนะครับ ผมให้ความสำคัญตรงนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าการยืดเส้นยืดสายเนี่ย การนั่งเนี่ย การบริหารไหล่บริหารร่างกายเนี่ย มันจะมันมันจะช่วยในระดับหนึ่งนะครับ ปรับปรุงแคมป์มีแน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับจะย้ายหรือจะรีโนเวท ลงนั้นไหมค่าตัวเจ็ดหลักจริงไหมนะครับ ก็ ไม่จริงนะ หลายคนบอกนี่ยินดีด้วยครับ หลังจากพี่ Voo มาผลงานดีขึ้นเรื่อยๆก็จริงๆผมว่าเป็นที่น้องๆด้วยนะครับ ถ้าผมพูดไปแล้วน้องไม่ได้เชื่อเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับ เพราะว่าเราทำงานเป็นทีมแล้วก็ทำงานเป็นทีมได้ดีครับ ทุกๆคนเหมือนเชื่อฟังแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับ ถ้าน้องๆลองสังเกตเห็นดูนะครับ ว่าเราเริ่มที่จะ ไม่มีการ stream ตอนซ้อมแล้วนะครับ ก็ ยินดีฮะที่น้องเขารับฟังแล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ ยอมเหนื่อยมากขึ้นในเรื่องของการทั้งที่มันเป็นอาชีพของเขาโดยหลักนะครับ ยอมเหนื่อยยอมพักผ่อนน้อยลง แล้วก็เวลาว่างน้อยลงนะครับ เพื่อที่จะแบบ เสียสละตรงนี้ ทำตามแนวทางของทีมครับ เออผมว่าพี่บอยอาจจะไม่ได้อยู่ในผู้เล่นสำรองแล้วครับ แต่อาจจะขึ้นไปเป็น analyst เต็มตัวนะครับ หรือถ้าทัวร์นาเมนต์ไหนเขาใส่ได้เยอะก็จะใส่พี่บอยไว้เผื่อมันมีเหตุฉุกละหุกหรือฉุกเฉิน เราคาดการณ์ไม่ได้หรอกครับ หลายๆคนบอกไม่อยากมีตัวสำรอง ผมว่ามันต้องมีครับ มันต้องมีเพราะว่าบางวันบางทีผมโทษตรงๆนะฮะวันนี้แข่งเกิดอาหารเป็นพิษขึ้นมา ไม่มีใครคาดคิดนะครับ บางอย่างมันก็ต้องเตรียมตัวรับมือในสิ่งที่มันจะแย่ คือ worst case อะสิ่งที่จะเกิดขึ้นแย่ที่สุดไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปดู MiTH Academy ด้วย นะครับ ซึ่งให้โค้ชช้างเขาดูมาตลอด แต่แนวทางยังเป็นแนวทางผมนะครับ แต่ว่าอยากลงมาคุมเองด้วยครับ เพื่อจะได้เห็นภาพกันมากขึ้นสำหรับน้องๆนะครับ จะได้เวลาขึ้นไปเล่นในชุดใหญ่จะได้ไม่ต้องมานั่งลื้อกันนะครับ แล้วก็อีกเป้าหมายหนึ่งวันนี้ที่มาไลฟ์ครับก็คือพูดคุยกับน้องๆนี่แหละครับ ไม่อยากให้น้องๆมานั่งคิดว่าแบบผู้เล่นคนไหนจะโดน drop ผู้ผู้เล่นคนที่ตัวเองรักจะโดน drop หรือเปล่า ผมเชื่อว่าหลายๆคนทำงานเต็มที่แล้ววัดจาก performance หรือคุณภาพการเล่นจริงๆนะครับ ที่ทำให้ MiTH เนี่ยเติบโตไปได้ในปีหน้า เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราอยากจะไป ในระดับโลกสักครั้งหนึ่งฮะ ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะครับ แต่ก็มันก็ต้องมีการวางแผนแล้วก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับ ผมเชื่อว่า เราไม่มีใครเราไม่ได้เอาใครออกแน่นอน แล้วก็ไม่มีการไม่มีการจะเอาออกด้วยนะครับ ในทีมชุดนี้เรามีแต่จะเสริมแล้วครับ ส่วนการเสริมนั้นผมก็มีการพูดคุยแล้วก็หารือกับทีมงานนะครับ ไม่ได้เสริมกันแบบมั่วๆนะ นะครับ ตอนนี้เรามีแผนที่หนึ่งครับ ถ้าเราไม่ได้เราจะมีแผนที่สองนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวผมเองวางแผนไว้แบบนั้นนะครับ ตัวที่สองมีแผนจะทำไหมอยากทำครับ เป็นแคมป์หรือขยายตอนนี้กำลังหารือครับหลายอย่างครับ คือการเปลี่ยนแคมป์มันเรื่องใหญ่นะครับ มันคือเปลี่ยนนะมันเปลี่ยนง่ายแหละครับ แต่ว่าเรื่องของระบบไฟระบบอินเทอร์เน็ต ระบบน้ำเนี่ยคือสิ่งที่เราวิเคราะห์ด้วยครับ เรื่องสถานที่มันหาง่ายครับ ผมว่ามันเดินไปที่ไหนอ่ะมันก็สามารถเช่าได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของระบบไฟที่ต้องไม่ตก ระบบไฟที่ต้องไม่ดับ เพราะเราเล่นแข่งขันกันเป็นเสี้ยววินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ แต่คงจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับ พี่อูมีข้อมูลเกี่ยวกับการแข่งทีมชาติไปไม่มีเลยนะ ไอ อี เอส เอฟ ใช่ไหม คือต้องแยกนะครับ ไอ อี เอส เอฟ กับ Pubg Nation Cup มันคนละทัวร์นาเมนต์กันนะครับ เพราะฉะนั้นยังไม่รู้เหมือนกัน อาจจะต้องไปตามที่เพจของสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยนะว่า ไอ อี เอส เอฟ เนี่ยมันแข่งยังไง แล้วก็ตัวแทนจะเป็นแบบไหนนะครับ ผู้เล่นไม่ล้นทีมสิครับ ผมมีแผนอย่างที่บอกนะครับ แผนที่หนึ่งผมเสริมคนเดียว แต่ถ้าแผนที่หนึ่งของผมแล้วมันดันมีเรื่องของภายในที่โอเคมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะมีแผนที่สองนะครับ โอ้ผมไม่ได้ไปซื้อคนมา สามสี่ คนแล้วมาดองกันไว้แปดคน ผมไม่ได้เป็นนโยนโยนโยบายแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่เวลาเราทำงานเรามีแผนที่หนึ่งเนาะ แผนที่หนึ่งเราสำเร็จเราก็จบแค่นี้ครับ แต่แผนที่หนึ่งสมมุติ worst case มันไม่สำเร็จ ผมก็ต้องมีแผนที่สองรองรับไว้ ผมผมผมชอบทำงานแบบเนี้ย ผมไม่ชอบแบบมีแผนเดียว แล้วพอมีปัญหาแล้วมันแก้ไม่ทันนะ ตอนนี้เรายังมีเวลาผมก็อยากอยากเตรียมทุกอย่างให้มันพร้อมที่สุด ให้มันครอบคลุมที่สุดเท่าที่จะครอบคลุมได้นะครับ สวัสดีครับ